ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมูลพออีกแล้วนะครับผมเมื่อนี้ผมกะอ่านี่เห็นบ่ครับ เข้าแบบแล้วนะครับผมผมก็มาทำการนะครับ แบบพลาสติกนะครับผมแบบตัวนี้จะอ่าหนา หนาอ่าสี่สิบสองเซนนะครับเพราะว่าเขาเผื่อไว้ละสี่สิบสองมันก็สิเต็มสี่สิบพอดีนะครับ บาดนี้การเข้ามันก็สิมีแบบตัวนี้ก็สิมีความยาวอ่า สามเมตรสองเมตร อ่า แล้วก็เมตรห้าสิบ เมตรยี่สิบ หนึ่งเมตร แล้วก็ หกสิบแปดสิบนี่สิก็น่าสิมีนะครับ อ่าแล้วก็การรัดนะครับผมจะตีอันนี้มาเลย เห็นบ่ครับนี่ตีเป็นตัวตีเป็นตัว U มาเลยครับ เป็นนี่ เราจับมาปุ๊บเราก็มาสุบกรึบเข้านะครับแล้วก็ตอกตอกรัดใส่กับ ต่อตัวนี้นะครับผมตัวนี้ นะครับเห็นบ่ เอามาจับสุบกรึบลงมาเราก็ตอกอัดตอกอัดเลยนะครับ มันอยู่ลักษณะนี้นะครับผม แล้วเราก็ตะปูจิก เข้านี่ก็ได้ แบบพลาสติกนะครับมันตอกได้เบิดนะครับแล้วก็ตรงที่มันบ่ถึงนะครับ ผมก็ทำการนะครับ ไม้อัดนะครับหนึ่งเซนเนาะ ไม้อัดหนึ่งเซนนะครับนี่ทำการ <coughs> นี่นะครับ เห็นบ่ เราก็มาวัดแล้วก็เอามา มันยิงยึดใส่เลยนะครับมันก็จะอยู่ลักษณะนี้เลย ง่ายมากนะครับ นี่ครับกำลังทำการ เป็นไงครับพ่อน่ะ ฮะเฮ็ดง่ายบ่ครับ นี่คือช่างฝีมือนะครับเนี่ย เบิ่งการยิงของเขาเลยครับการตัดของเขานี่ตัดผมตัดมาให้นี่ มีหน้าที่ยิงยิงอย่างเดียวนะครับอันนี้ เข้าแบบก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมแค่มา แนะนำ แนะนำทุกคนนะครับตัวนี้นะครับตรงที่มันบ่ถึงนี่นะครับนี่เห็นบ่ ผมให้เอาไม้อัดเส้นหนึ่งนะครับเนี่ย ไม้อัดตัวนี้เป็นไม้อัดหนึ่งเซนเอ้ยไม้อัดเก้ามิลซะดอก ไม้อัดเก้ามิลนะครับนี่ตัวนี้ ไม้อัดเก้ามิลแล้วก็มาอัดมันจะเข้าง่ายกว่าไม้อัดนิ้วหนึ่งนะครับแล้วมันก็ ถามว่ามันแข็งบ่ แน่นอนนะครับมันต้องแข็งอยู่แล้วเพราะว่ามันจ่อมันสั่นนะครับ ส่ำนี้ก็ บ่มีแตกนะครับเราก็ยึดสกรูอัดเข้านำจั่งซี้นะ โอเคคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวผมก็จักหน่อยรถปูนก็สิมาละ ผมก็สิได้เทแล้วนะครับ การเทก็บ่ได้ยากหรอกเนาะ คลิปนี้ก็อื้อหือฝนมาแล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละอย่าลืมนะครับกดติดตามกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปโอเคคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ บ๊ายบายเลยน้อง